ถ้าเราต้องการผลผลิตที่เยอะขึ้นนะคะ แต่ใช้เวลาการทำให้น้อยลงเนี่ย จริงๆมันมีวิธีการทำอยู่นะคะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมาแบ่งปันวิธีการทำหนึ่งยังไงให้ได้ร้อยนะคะ ถ้าเพื่อนๆเคยไปซื้อแม่พิมพ์แบบตามร้านเครื่องเขียนนะคะ แล้วแม่พิมพ์เนี่ยมันจะไม่มีฐานแบบรองน้ำหนักมาให้นะคะ เวลาที่เราเทปูนลงไปแล้วนะคะ มันก็จะทำให้ ต้องแบบมาถือทีละตัวค่ะ หรือไม่เทปูนลงไปแล้วนะคะ ก็ต้องรอให้มันเซตตัวสักแป๊บหนึ่งก่อนนะคะ แล้วก็ถึงเอาไปวางไว้ในแก้วได้อย่างเงี้ย จริงๆแล้วทำแบบนี้นะคะ มันทำให้เราแบบเสียเวลา ก็คือจะใช้เวลาเยอะแล้วก็ได้ผลงานที่น้อย ถ้าเราต้องการเอาทำออกไปขายเนี่ย วันหนึ่งจะต้องการ 50 ตัว 100 ตัวนะคะ อย่างนี้นะคะ ไม่สามารถที่จะทำได้ แต่ถ้าเอาไว้ทำแบบกิจกรรม เอาไว้ทำเล่นกับลูกๆเด็กๆอย่างเงี้ย อาจจะทำได้ค่ะ แต่ถ้าเรามีแม่พิมพ์นะคะ ที่มีฐานกลมๆเนี่ยไว้ช่วยรองน้ำหนักตัวแบบนะคะ ก็จะทำให้เราทำงานง่ายมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าเราจะทำงานต่อครั้งนะคะ หล่อปูนปลาสเตอร์ต่อครั้งเนี่ย 5 พิมพ์ 10 พิมพ์ 20 พิมพ์ 50 พิมพ์ 100 พิมพ์เนี่ยนะคะ มันก็ทำให้เราแบบทำงานต่อครั้งเนี่ยได้ผลงานเยอะขึ้น แล้วก็ใช้เวลาเนี่ยน้อยลงเยอะมากๆนะคะ ไม่ต้องมาถือแบบทีละตัวทีละตัวให้เราก็เอาแม่พิมพ์นะคะ
เสียเวลา
ไปคว่ำใส่หลุมแบบนี้นะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆยังไม่มีหลุมแบบหลุมไม้เจาะแบบนี้นะคะ ก็ให้ใช้เป็นแบบแก้วน้ำหรือเป็นกระป๋องก็ได้ค่ะ คือให้เอาแม่พิมพ์นะคะ ไปสวมลงกระป๋องเนี่ย แล้วไม่ให้ไปโดนข้างๆแม่พิมพ์อะค่ะ แค่นี้ก็ใช้ได้เหมือนกันค่ะ ส่วนฐานนะคะ ก็ต้องทำให้หนานิดนึงนะคะ เพื่อนๆลองนึกภาพแบบนี้นะคะ ถ้าเราเทปูนปลาสเตอร์นะคะ ลงไปในตัวแบบนะคะ แล้วฐานหนาเนี่ย มันจะช่วยพยุงนะคะ พยุงแบบน้ำหนักแม่พิมพ์นะคะ ไม่ให้แบบเสียทรงนะคะ ไม่ให้เบี้ยวนะคะ แต่ถ้าเราทำฐานบาง ตัวบางด้วยนะคะ เวลาเราเทปูนปลาสเตอร์ลงไปเนี่ย มันจะมีน้ำหนักปูนใช่ไหมคะ มันจะทำให้แม่พิมพ์เนี่ยงุ้มลงไปเลยนะคะ ก็จะทำให้เสียทรง แล้วก็แบบเหมือนทำให้ แบบมันเบี้ยวแล้วมันอ้วนด้วยนะคะ มันก็ทำให้งานของเราออกมาไม่สวย ปูนปลาสเตอร์นะคะ จะใช้เวลาไม่นาน สักประมาณ 10-15 นาทีเนี่ยก็จะแห้งแล้วนะคะ แล้วก็พร้อมขาย เวลาเราถอดไปแล้วนะคะ ก็สามารถที่จะไปขายได้เลย ไม่ต้องรอแบบให้แห้งสนิทนะคะ ถึงจะเอาไปขายได้ สามารถทำเงินได้เลยค่ะ วันนี้เนี่ยเราจะแบบไปขายตอนเย็นใช่ไหมคะ แล้วก็รอตอนเช้าได้ แล้วก็เอาไปขายตอนเย็นเลยค่ะ ปูนปลาสเตอร์เนี่ยถึงมันไม่แห้งนะคะ ก็ระบายสีได้ค่ะ สีทาติดค่ะ วิธีนี้ก็เป็นเทคนิคดีๆนะคะ มาแบ่งปันกันนะคะ หรือเพื่อนๆมีคำถามปัญหาตรงไหนนะคะ ทักเข้ามาคุยกันได้เลยค่ะสำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมฝากกดถูกใจกดติดตามไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ